งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษ ที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยาก ผลตอบแทนที่สำคัญ ย่อมเป็นผลทางใจได้แก่ ความปิติ ชุ่มชื่นใจ ที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดีมีความเจริญประการหนึ่ง กับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้น อีกประการหนึ่ง ผลตอบแทนเช่นนี้ เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้ว ย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และประเสริฐกว่ายศศักดิ์ อำนาจ และประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนัก ครูจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะต้องแสวงหาความพอใจ ในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็น เพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้วก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คุณครูสมชัยปลื้มใจ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประวัติการศึกษา ศึกษาระดับชั้นอนุบาลและชั้นประถม ที่โรงเรียนวัดดอนยา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียน กาญจนวิทยา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้จบการศึกษาระดับชั้น มศ ห้า ที่โรงเรียนกาญจนวิทยา ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้จบการศึกษาระดับมศ ห้า ที่โรงเรียนกาญจนวิทยา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรประโยคครูประถม และได้จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรพิเศษครูมัธยม โดยการศึกษาด้วยตนเอง ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงาน ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า สอนที่โรงเรียนเอกชน โรงเรียนประจักษ์วิทยาคม ตำบลท่าทอง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเวลาหนึ่งภาคเรียนกับอีก ห้า เดือน ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า บรรจุเป็นข้าราชการครู ได้สอนที่โรงเรียนบ้านไสตอ เป็นเวลา เจ็ด ปี ปีพศ สองพันห้ ร้อยยี่สิบสาม ได้ย้ายไปสอนที่โรงเรียนวัดดอนยา จนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเวลา สิบแปด ปี และปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านแม่โมก จนถึงการเกษียณอายุราชการในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเวลา สิบห้า ปี รวมเวลาราชการทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน กับอีก สิบแปด วัน ผลงานดีเด่น ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับการประเมินให้เป็นสมาชิกครุสภาดีเด่น ของอำเภอกาญจนดิษฐ์ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงสุดระดับอำเภอกาญจนดิษฐ์ ท่านเป็นครูผู้ฝึกซ้อมวอลเลย์บอลในการแข่งขันระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ซึ่งได้ถ้วยรางวัล เกียรติบัตร และรางวัลชนะเลิศจำนวนมากหลายปีติดต่อกัน และท่านยังเป็นครูผู้ฝึกซ้อม กีฬา กรีฑา ระดับต่างๆ ทุกปี ประวัติครอบครัว คู่สมรสคือนางวิมลทิพย์ปลื้มใจ ซึ่งรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านแม่โมก และเกษียณอายุราชการพร้อมกัน มีบุตรหนึ่งคน ชื่อนางสาวนุชอนงปลื้มใจ คติประจำใจ ทุกเวลา นาที มีเพื่องานครู
คุณครูวิมลทิพย์ปลื้มใจ เกิดวันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประวัติการศึกษา ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอินทรพิชัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนการช่างสตรีสุราษฎร์ธานี และสอบมัธยมศึกษาปีที่ห้า สายทั่วไปได้ จึงไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยครู หมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี จบวุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรประโยคครูประถม และศึกษาด้วยตนเอง จบประกาศนียบัตรพิเศษครูมัธยม และจบปริญญาตรีสุโขทัยธรรมาธิราช ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประวัติการทำงาน พศสองพันห้ ห้าร้อยสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยสิบแปด สอนโรงเรียนบ้านคลองนามิตรภาพ สองศูนย์หนึ่ง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พศสองพันห้าร้อยสิบแปด สอนที่โรงเรียนวัดปากคู อำเภอกาญจนดิษฐ์ เป็นเวลา สาม เดือน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สอนที่โรงเรียนวัดดอนยา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน สอนที่โรงเรียนบ้านแม่โมก อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลาที่รับราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน ผลงานดีเด่น พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับคัดเลือก เป็นสมาชิกครุสภาดีเด่น ของอำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับเกียรติบัตร เป็นครูผู้สอนสร้างเสริมลักษณะนิสัย ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงสุดของอำเภอกาญจนดิษฐ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รับเกียรติบัตร เป็นครูประจำชั้น ผ่านเกณฑ์มาตรฐานห้องเรียน ของสำนักงานการประถมศึกษา อำเภอกาญจนดิษฐ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รับเกียรติบัตร เป็นครูที่สามารถจัดการเรียนการสอน ตามเกณฑ์ของสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รับเกียรติบัตร ครูฝึกสอนนักเรียนเข้าแข่งขันภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นักเรียนได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ฝึกสอนเด็กหญิงกาญจนาสมอนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้าแข่งขันกิจกรรม ประกวดเรียงความ ข้าวของพ่อ ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาท ของสโมสรโรตารี่ ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับเกียรติคุณ ครูไทย ดวงใจของแผ่นดิน สาขาผู้ปฏิบัติการสอน ผู้มีคุณธรรม จริยธรรมดีเด่น จากนิตยสาร ศูนย์ข่าววิทยุและโทรทัศน์ สโมสรนักบริหาร หนังสือพิมพ์ ตำรวจพัฒนา ประวัติครอบครัว สมรสกับนายสมชัยปลื้มใจ ข้าราชการครู โรงเรียนบ้านแม่โมก คติประจำใจ เหนื่อยล้าอย่างไรใจยังสู้ ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เกษียณกาลผ่านพ้น อาลัย หกสิบปีเวียนวัยเนิ่นช้า ตรากตรำทุ่มเทให้ หน้าที่กอบกิจ ยกย่องถึงฝั่งหล้า เปี่ยมล้ำสุขเกษม คุณครูวรบรรณ จีนเมือง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรของนายจรูญและนางแตม จีนเมือง ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดกระทูลเหนือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนวัดหน้าเขา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม จากโรงเรียนเจริญมิตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง ปกศสูง วิชาเอกวิทยาศาสตร์ จากวิทยาลัยครู จังหวัดนครศรีธรรมราช และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จบครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคณิตศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ประวัติด้านการทำงาน เริ่มรับราชการครูครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านหนองบัวสิม อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่หนึ่ง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านป่ายาง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา วันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านบางสาร อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านหน้าเขา อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านหน้าเขา อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านหน้าเขา อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งครูคศสอง โรงเรียนบ้านแม่โมก อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จนถึงปัจจุบัน รวมเวลารับราชการ สิบหก ปี คติประจำใจ จะทำหน้าที่ครูเพื่อพัฒนาศิษย์ให้เป็นคนดี
ปาเจ ลาจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน